สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel คราวนี้เรามาอัปเดตข่าว upcoming event นะคะสำหรับ Dragon City ในเดือน อืม เดือนอะไรนะ February กุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามี upcoming อะไรนะคะ ประกาศข่าวจาก Social Point Game เนี่ยเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็มีอัปเดตข่าวสารแล้วก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะคะ ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ Dragon City เนาะสำหรับวันนี้ทรายจะมาประกาศข่าวแล้วกัน เอาเป็นว่าทุกเดือนจะพยายามมาอัปเดตข่าวว่าเรามีอีเวนต์อะไรที่รอเราอยู่ในเดือนแต่ละเดือนบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นเดือนกุมภาพันธ์ก่อนนะคะ ครั้งแรก วันนี้เราจะรีวิวกันสั้นมากนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บฟอรัม Social Point Game นะคะสำหรับใครที่ตาม Discord ของ Dragon City อ่าเขาก็จะมีประกาศเนาะว่าทุกเดือนจะมีอีเวนต์อะไรบ้างเรามาอ่านด้วยกันดีกว่านะคะ ก็ก็บอกว่า Dear Dragon Master นะคะ we are particular จึ๊ดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะมีอีเวนต์อันนึงที่ชื่อว่า High Bloody Moon Dragon นะคะจำได้ไหมเป็นตัวมังกร H ที่ทรายได้รีวิวไปตอนแรกนะคะ แล้วก็มีสปอยไปเขาจะมาในวันที่ สาม นี้ทุกคน ก็รอไว้เลยวันนี้วันที่ สอง แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีอีเวนต์ Heroic Race มานะคะ เริ่มในเวลา เอ่อห้าโมงหรือหกโมงนะจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าประมาณช่วง น่าจะหกโมงนะ ก็เตรียมรอเอาไว้เลยสำหรับ Dragon City อีเวนต์หลักก็คือตัว Heroic Race นะคะ ก็จะมาในอ่าอีเวนต์ที่ชื่อว่า Blood Eclipse นะคะ หรือว่าพระจันทร์สีเลือดนั่นเอง โอ้จันทรุปราคาสีเลือดเนาะชื่อเพราะจังเลย ตอนนี้นะคะมันก็จะมีคาบเกี่ยวตั้งแต่เดือนกุมภาอ่ามกราวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จนถึงวันนี้จะเป็นอีเวนต์วันสุดท้ายแล้วสำหรับพวกอ่า Ice Crawling ที่เป็นในส่วนของ Runner เนาะแล้วก็จะจบอีเวนต์เนี่ยในวันที่ สาม เหลือ Mass Island Noble Mass Island นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครอยากจะรีบเก็บของเตรียมสำหรับวิ่ง Heroic Race นะคะ ก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยอ่ะ The Blood Eclipse Heroic Race นะคะ เป็นอีเวนต์แข่งรถประจำเดือนที่เรารอเพื่อได้ชิงมังกร H นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบสี่ เป็นระยะเวลาประมาณ สิบ วันกว่าเนาะก็เป็นอีเวนต์ยาวนะคะ หลังจากนั้นจาก สาม ถึง สิบสี่ เนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์แยกนะคะ ที่อ่าเขาจะมาระหว่างที่ Heroic Race กำลังวิ่ง แต่เราต้องเก็บไอเทมต่างๆ เพื่อให้มันจะเอาไปเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นระหว่างอีเวนต์นะคะ ก็ ห้าถึงแปด จะมีชื่อ Anemone Fog Island นะ อันนี้ก็จะเป็น Fog Coin แน่ๆ เพราะว่ามีคำว่า Fog นะ ก็คือเป็นด่านที่ปกคลุมไปด้วยหมอก เราจะไม่รู้ว่าข้างหน้าเดินด้วยอะไร เดี๋ยวใส่ไปคลิปด้านขวาให้นะคะสำหรับวิธีการเดินของ Fox Coin Fog Island อะไรก็แล้วแต่ ก็จะมาในธีม The Blood Eclipse นะคะ พระจันทร์สีเลือด หรือว่าจันทรุปราคาสีเลือด ชื่อดูน่ากลัวเหลือเกินนะคะ ต่อจากนั้นมันก็จะมีอีเวนท์ที่มาในช่วงคาบเกี่ยวกัน คือตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม นะคะ ชื่อ Chronics Mass Island ซึ่งเป็น Mass แน่นอนมันจะมีชื่อของแต่ละอันอยู่เนาะว่าเหรียญมันชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็ธีมเดียวกัน อ่ามังกรที่แจกก็จะชื่อตามนี้เลยสำหรับ Heroic Race นะคะ ที่ทรายเคย spoil ไปก็คือ High Bloody Moon Dragon นะคะ รอเอาไว้เลย ซึ่งธาตุหน้าเนี่ยจำได้ไหมว่าเป็นธาตุอะไร เป็นธาตุที่อยู่ในฝั่งของ Ancient World นะคะ เพราะฉะนั้นจะตีคูณ สอง ฝั่งตรงข้ามไม่ได้แต่ข้อดีของมันก็คือไม่มีใครตีคูณ สอง น้องได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะเก็บมังกร H แล้วก็เอาไว้ตั้งรับเนี่ยตัวเนี้ยดีระดับหนึ่งเดี๋ยวไปดูคลิปนั้นแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือไม่ก็รอวันที่ สาม คือพรุ่งนี้ได้เลย อ่ะโอเค ก็จะเป็นมังกรชื่ออะไรเนี่ย Anim Own Dragon ด้วยที่แจกในอีเวนต์ Fog เนาะแล้วก็มี Chronic Dragon นะคะ ต่อไปจบอีเวนต์ Heroic Race เนี่ย จะเป็นช่วง สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด เป็นอีเวนท์ที่เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นอีเวนท์ที่แบบให้เราแบบ recover นะคะ พวกเพชร พวกอาหาร พวกทอง มันก็จะเอามาปลอบประโลมหัวใจเรานะคะ เพราะว่าเราได้เสียเพชร เสียทอง เสียอาหาร ทุกอย่างเพื่อจะแข่งขันอีเวนต์แข่งรถ มันก็จะมีอีเวนต์หลังจากนั้นเพื่อให้เรามาเก็บก็จะเป็นอีเวนต์ tower นะคะ ก็คือไต่ตัว tower ขึ้นไปเพื่อเก็บของหรือว่าเก็บระหว่างทางนะคะ ชื่อ Primalo Tower Island นะคะ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ยาวๆหน่อยถึงวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ระหว่างนั้นก่อนที่จะถึงอีเวนต์ Heroic Race รอบถัดไปของเดือนถัดไปก็จะมีอีเวนต์ต่างๆมากมายที่โผล่ขึ้นมานะคะ จบวันที่ สิบเจ็ด ปุ๊บก็จะมีต่อด้วย Primal Beauty Smash Island นะคะ ก็จะเป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งที่มาระหว่างนั้นนะคะ แจก Alpha Dragon อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดจากตัวเว็บ Social Point ได้เลยนะคะ นี่ก็มา Review คร่าวๆว่ามันจะมีประมาณไหน อ่าเกือบจะจบเดือนแล้ว สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ค่ะ ก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างอีเวนต์ข้างบนนะคะ อีเวนต์ข้างบนมันจะยาวถึง ยี่สิบแปด เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง แล้วก็มีอีกอีเวนต์หนึ่งที่อยู่ในช่วงระหว่างกันจนกว่าจะจบอีเวนต์ เพราะว่าอีเวนต์ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ยาวก็จะมีอีเวนต์อีกอันนึงก็คือ The Beauty and Primal Puzzle ก็จะเป็น Puzzle นะคะ ให้สังเกตว่า Puzzle Mask อะไรเงี้ยมันเป็นชื่อที่อยู่ในธีมนั้นๆ ก็จะเจออ่ะพวกปริศนาคำต่างๆ หรือการเดินปลดล็อกมันก็จะมีชื่อใบ้เราอยู่ว่ามันเป็นอีเวนต์ประเภทไหน ต่อไปก็ปิดท้ายด้วย Runner นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Beauty and the Primal เหมือน <laughs> อารมณ์แบบ Beauty and the Beast หรือเปล่า แบบโฉมงามกับเจ้าชายอสูรอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อีเวนต์ดูแล้วเดือนนี้มันน้อยอ่ะ เพราะว่ากุมภามันมี ยี่สิบแปด วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอีเวนต์สั้นๆนิดนึง แล้วก็เจอกันใหม่ในเดือนมีนานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัววิ่งไปกับ The Blood Eclipse Heroic Race นะคะ นี้ก็พระจันทร์สีเลือดนะคะทุกคน อีเวนต์นี้เราตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะคะ พรุ่งนี้แล้วเนาะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ สำหรับใครที่ยังคิดว่าเก็บของได้ไม่เยอะพอวันนี้รีบเลย จนถึงพรุ่งนี้นะคะ ยังได้ถึงหกโมงอ่ะ เราก็จะมาเจอกัน ห้าโมงปะ เออ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าโมงนะ หรือเปล่านะ เดี๋ยว แอบแวบไปดูแป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้วนะคะ ก็เป็นอีเวนท์ที่มาตอนหกโมงเย็น เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่รีบเก็บก่อนหกโมงเย็นเพื่อจะรีเซ็ตเล่น Heroic Race ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เก็บรีบเก็บละกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาอัปเดตข่าวสารกันแบบรีบๆสำหรับเดือนนี้นะคะ February สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้เล่น Heroic Race ได้มังกรตามที่หวังทุกอย่างเลยนะสำหรับเดือนนี้ก็เตรียมลุย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้